เป็นแบบไหนก็ไม่ทิ้งกัน บ้านแดง ธัญญา หลังสามีเผยคำพูดสุดท้าย หลายคนคงจำกันได้สำหรับกรณีข่าวของผู้กำกับฝีมือดีอย่างอ๊อฟ พงษ์พัฒน์ วชิรบรรจง ที่ไม่สบาย ซึ่งถือว่าหนักพอสมควร จนทำให้ต้องนอนพักรักษาตัว และทำกายภาพบำบัดอยู่ในโรงพยาบาลเป็นระยะเวลานาน โดยมีแดง ธัญญา และลูกสาว น้องบีบีเอกนรีวชิรบรรจง คอยดูแลอยู่ไม่ห่าง ซึ่งต้องบอกเลยว่าร่างกายของอ๊อฟ พงษ์พัฒน์นั้นดีขึ้นตามลำดับ จนปัจจุบันสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติและเริ่มกลับมาออกงานได้อีกครั้ง และตลอดเวลาที่รักษาทางด้านแดง ธัญญาก็ดูแลสามีเป็นอย่างดี เคียงข้างไม่ห่าง คอยเป็นกำลังใจ จนอ๊อฟ พงษ์พัฒน์สามีนั้นดีขึ้น งานนี้คงต้องบอกเลยว่านี่แหละที่เขาเรียกว่ารักแท้ ในยามยากเย็นแค่ไหนก็ไม่ทิ้งกัน หากย้อนกลับไปลูกสาวของอ๊อฟ พงษ์พัฒน์เผยนาที พ่อพูดคำสุดท้ายจะไปแล้วนะ ก่อนวูบ ระหว่างที่พ่อเดินจากหน้าเซตนักแสดงมายังหน้ามอนิเตอร์ ได้พูดกับตนว่ารู้สึกว่าตัวเองหน้าชา ตอนนั้นก็คิดว่าผู้เป็นพ่อพูดล้อเล่น สักพักจึงได้ทราบว่าผู้เป็นพ่อมีเรื่องชาลงแขนและขาด้านขวา ก่อนที่พ่อจะหันมาพูดว่าป๊าไปแล้วนะจากนั้นพ่อก็ค่อยๆลงไป ซึ่งปัจจุบันนั้นแดง ธัญญาเผยข่าวดี อ๊อฟ พงษ์พัฒน์กลับบ้านแล้ว รอวันแข็งแรงอีกครั้ง โดยแดงให้สัมภาษณ์ว่าพี่อ๊อฟกลับไปอยู่ที่บ้านได้อาทิตย์กว่าๆแล้วค่ะ พอได้กลับมาบ้านแล้วก็เกินคาดนะ ร่างกายดีขึ้นมาเลย คือตอนอยู่โรงพยาบาลจะนอนไม่ค่อยหลับ กระสับกระส่าย ตื่นบ่อย แต่พอมาอยู่บ้านก็นอนหลับลึก ตื่นมาทีเดียวเลย เขาดูมีความสุข เอาวีลแชร์ออกมาหน้าบ้าน เพื่อเอามือกวาดใบไม้ แบบที่เขาเคยชอบทำ แสดงว่าพอกลับมาอยู่บ้านแล้ว พี่ออฟดีขึ้นมาก ดีขึ้นมากเลยค่ะ ดูสดชื่น ทานได้เยอะ เหมือนเขาได้กำลังใจดีและอยากหายค่ะ เขามีความสุขที่ได้เห็นสิ่งที่ตัวเองสะสมเก็บไว้ที่บ้าน